สวัสดีพี่น้องเบิ่งไอ้ ทางน้ำไหลเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเห็ดน้ำยายพรพี่น้องมาเบิ่งเห็ด <laughs> เห็ดเกิดอยู่ข้างคลองน้ำนี่แหละพี่น้องมึงดูนี่ โอ้ยพี่น้องไอ้ถุงมือก็ขาดใจใหม่ๆอยู่เด้พี่น้องถุงมือก็ขาดเบิ่งเนี่ย ดอกงามๆเลยพี่น้องนี่ดอกหนึ่งเบิ่งเนี่ย เบิ่งกำลังไปตาฮักพี่น้องไปเข้าไปหาหมู่เพิ่นอีกพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะข้างเขา พี่น้องบางยายพรตั้งกัน จักมันจีเฮ็ดอีหยังเนี่ยพี่น้องมึงดู เฮ็ดอันเฮ็ดปีกนกกะลายพี่น้อง เบิ่งนี่เฮ็ดใหญ่ดอกหนึ่งพี่น้องมาโงอยซอยกันเลยโอ้ยเฮ็ดกำลังเกิดพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่ง กำลังจีเป็นตาฮักพี่น้องได้สามจี โอเคก่อนนะคะเนาะ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดน้ำยายพรบาดที่งามคักพี่น้องเลย มามามาเก็บพี่น้อง พุ่นน่ะ สูงขึ้นไปฮอดทางบนพี่น้องนะยายพรผ้าเก็บตรงนี้แล้วก็ ยายพรสิผ้ายางขึ้นในเบิ่ง ไอ้ไอ้ข้างบนน้ำนะคะเนาะ โอ้ยเห็ดแม่พี่น้องมึงเลย โอ้ย ดอกน้อยๆกับสิบ่าวคือเก่าได้ค่ะเด้อ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ยขอละสะอ่อนเห็ดพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงอีกแล้วเด้พี่น้องจักน้อยก็สิเที่ยงไอ้ลงกลับบ้านเลยเนี่ย ไปเข้างานกะบายอีกพี่น้องเอาดอก บางหันเฮียมือไปทางไหนเลยพี่น้องบ่เห็นเลยบัด ตาตาพี่น้องบางยายพรพาไปเบิ่ง พี่น้องยายพรพาขึ้นไปทางบน ไป พี่น้องมึงดู พูดนะ โอ้ยตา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 ย ปาดเห็ดพี่น้องเห็ดเบิ่งเนี่ย งามๆเลยพี่น้อง โอ้ยขอละสะอ่อนบาดที่นี่ สะอาดพร้อมพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องพี่น้อง ไปยายพรให้เบิ่งของนี่พี่น้องมึงดูพุ่นอ่ะ เห็นน้ำข่อยบ่พี่น้อง ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ไม่พี่น้องเฮ้ไม่ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ปัดปัดปัด พี่น้องพี่น้องโอ้ยงาใหม่งาไหลพี่น้องเอ้ยแต่มันหลายครับ เอาเก็บพี่น้องเก็บ ดอกเลี้ยงเลี้ยงขาเลี้ยงเลี้ยง ขาไก่พี่น้อง ปั่นขนมขาไก่เห็นบ่พี่น้องอัน แม่นบ่ บ้านเฮาน่ะแหม เขาเอิ้นหยังกับขนมขาไก่เห็นบ่ โอ้ยทางนี้ดอกน้อยอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เอาย่างผ่านเห็ดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลงไปไหมพี่น้อง โอ้ยโอ้ย พี่น้องเห็ดตัวนี้กำลังเกิดยายพรกับผ้ามาเก็บเห็ดแต่ตัวนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จักหน่อย เขาจังค่อยปล่อยเบิ่งเห็ดดำหวานพี่น้อง เห็ดดำหวานยักษ์อะแม่ เพิ่นบ่ทันได้เกิดยายพรไปเบิ่งแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเมียหลาย โอ้ยเห็ดกำลังงามๆพี่น้อง สะอ่อนขาเพิ่นนี่นะ ใหม่ๆงามๆนี่พี่น้อง ค่อยมาขาเพิ่นแบบนี้ ไปพี่น้องพาไปข้างบนข้างบนค่อยไล่ ไปไป ย่างต่อพี่น้อง ยายพรก็สิเต็มกระสอบคือเก่าเลยพี่น้องใกล้เที่ยงแล้ว เพิ่นกำลังเกิดพี่น้องด้วยนะ มึง โอ้ย เห็ดกำลังเกิดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ถ้าบ่สังเกตสิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดเด้พี่น้องมึงดูนั่น มึง โอ้ยมองนี่คือเป็นจังซี่นี่พี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งหม่องงามๆเลยพี่น้อง เอาดึงปั๊บหญ้าก็ขึ้นมาปุ๊บเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย พี่น้องมึงเห็ด พี่น้องมาทางนี้มาทางนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ เอาหลอดมาแก่นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเห็ดแม่ เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยเฮาก็จงไว้ผู้มาที่หลังเพิ่นก็ได้ไปอีกได้ที่นี่พี่น้อง เฮาก็จะกินเบิดหลาย โอ้ยอันนี้น้อยอยู่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ยหลายคักเพิ่นแต่ว่าเพิ่นดอกน้อยอยู่พี่น้อง เฮามาหาเบิ่งดอกใหญ่ๆดูพี่น้องมีบ่ โอ้ยพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ มาพี่มาพี่พี่น้อง มาทางนี้มาทางนี้มาพี่มาพี่ มามาพี่น้องมาลุยน้ำยายพรเลย ภาษาอีสานมาพี่มาพี่ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ <laughs> โอ้ยยายพรก็ได้ ยายพรก็ โอ้ย พี่น้องมึงดูนี่ พูดนะ พี่น้องเอ้ยย่างไปเรื่อยๆ เบิ่งดอกพันหน่อยพอพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดน้ำยายพรพี่น้องเบิ่งแน่ จะให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนพี่น้อง กลุ่มนี้เก็บกลุ่มเดียวกับพ่อพี่น้องมึงดู ป๊าดพี่น้อง เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเห็นน้ำข่อยบ่ พุ่นน่ะ ยาวเป็นแพร่พุ่นให้พี่น้อง เอา เอาเที่ยงละพี่น้อง เมื่อนี้เที่ยงแล้ว มาพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายพรลุยเลยพี่น้องเฮา ยายพรสิฝ่าวไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเที่ยงละ ยายพรสิยุมเอาแล้วเด้อค่ะเด้อ บางอันนี้เพิ่นเป็นจีบ่เอาพี่น้องเฮาเสียหาเอาแต่ดอก ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมมื้ออื่นนี่ งานหนักเลยล่ะพี่น้องนี่ หนักยังตีนหนักตัดขาเห็ดล่ะพี่น้องเอ้ยมาตัดขาเห็ดซอยยายพรนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยสะอ่อนเห็ดพี่น้อง ข่อยก็สิยุ้มเอายุ้มเอาแล้วล่ะ อันอย่าว่าสั่นว่าสี่ได้พี่น้องเด้อ ส่วนสิย่างขึ้นมาหอดย่างขึ้นมาหอดหมองแล้วก็ขอเก็บสะถอกพี่น้องเอ้ย อู้เห็ดอีหยังเนาะในดอกนี่บ่เอา มันสิบ่ตายเบียบ่พี่น้อง ว้ายพี่น้อง ข่อยละสนุกเก็บปัญญังหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอเคค่ะ ยายพรก้มหลายปวดแอวพี่น้อง พูดนะ อ้าวเห็ดเพิงพี่น้องมึงดู เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งกำลังเป็นจีอยู่พี่น้องมึงดู เห็ดเพิงก็มีบาทที่นี่ พูดนะพี่น้องเบิ่งเห็ด เอาพี่น้องมาเก็บเห็ดจุ่มนี่ พี่น้องเบิ่งซอยข่อยดู ปลาทั้งปลาเนี่ยมีแต่เห็ดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ยายพรได้ถุงไม้มาใส่อีกก็ได้พี่น้องเมื่อนี้ก็ได้เบิ่งเนี่ยมีแต่เห็ดพี่น้องมามาเก็บกันเลย เวลายายพรนั่นจำกัดพี่น้อง อันมาแต่เช้าก็บ่เห็นหงสิเก็บเห็ดพี่น้องเออต้องแปดเก้าโมงมันยังค่อยเห็นหงเขาป่ามืดหลายก็บ่เห็น ถ้ามาสวยเวลาก็สิเบิดพี่น้อง โอ้ย สุอ่อนขาเขาสีงามพี่น้องเอ้ย เอาแยกมาทางพี่เพราะว่าถุงอยู่ทางพี่พี่น้อง เอามาเก็บไกลๆถุงนี่แหละมันเขาบ่ได้แยกหน้าแยกหลังเนาะค่ะเนาะ ยายพรแกขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้ออย่าพึ่ง นายยายพรได้พี่น้องยายพรก็มาเก็บแต่เห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เก็บเห็ดได้ละก็ไปพัดไปแกงไปมกกันละพี่น้องยายพรก็ได้ อยากให้ไปเกิดอยู่ประเทศไทยบ้างเด้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาคือสิสนุกเก็บพี่น้องเอ้ย ดอกได้น้อยก็สิจงไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าบ่เห็นคุณค่าเห็ดเด้อพี่น้องเห็นอยู่ แต่ว่าเขาน้อยหลายเฮาก็เอาไปมันก็มุนพี่น้องก็กินบ่ได้คือเก่า อืม เฮาก็หาเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่ล่ะ เต็มถุงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คุณ ขางามๆเลยพี่น้อง แต่ว่ายายพรเบิ่งไงพี่น้อง บายเห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด